ครับผมรีวิวมีดเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาเป็นชุดอีเน็บ1เล่มนะครับโบวี่1เล่มนะครับ ครับผมเป็นงานร้อนตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับ ประมาณนี้นะครับเป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับไปดูความกว้างความยาวกันต่อเลยครับผมครับผมสวัสดีครับ ก็รีวิวมีดเหมือนเดิมนะครับ เป็นงานร้อนตีขึ้นรูปจากเหล็กแหนบทั้งคู่เลยนะครับ ก็มาดูเล่มแรกเป็นงานมีดโบวี่ก่อนเลยนะครับ ก็ดูรายละเอียดใกล้ๆกันก่อนนะครับ เล่มนี้ 1,150 บาทนะผม ก็ลดเหลือ 1,050 บาทนะครับไม่มีฝักนะครับผม เป็นงานโบวี่นะครับน้ำหนักอยู่ที่7ขีดนะครับเล่มนี้ ประมาณนี้นะครับ เล่มนี้จะทำเป็นแบบใบไม่กว้างมากนะครับ ก็ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับปราดใบบางในระดับหนึ่งนะครับ ก็ค่อนข้างบางนะครับ ก็มาดูความกว้างความยาวกันนะครับ เล่มแรกนะครับ สันหนาอยู่ที่7มิลนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มาดูความกว้างนะผม กว้างสุดอยู่ที่ 1.9 นะครับเกือบ2นิ้วนะครับ ความกว้าง ด้ามยาวอยู่ที่ 5.3 นะครับเป็นงานด้ามไม้พระยูงดำนะครับ ลงน้ำมันแล้วสีจะขึ้นกว่านี้นะครับก็จะออกโทนดำนะครับเนี่ยตอนนี้ก็จะโดนน้ำมันนิดนึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปขัดเก็บด้ามอีกทีนะครับเป็นโมเสก1จุด2จุดนะครับ ด้านบนและด้านล่างครับเป็นรูรอยเชือกให้1จุดนะครับ เปิดคมพร้อมใช้งานแล้วนะครับเล่มนี้ก็มาดูเล่มที่2ก่อนนะครับ เล่ม2เป็นงานมีดอีเน็บนะครับน้ำหนักอยู่ที่7ขีดเหมือนกันนะผมเล่มนี้จะใบกว้างกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ แต่งผิวไฟสวยๆเลยนะครับ สะสมก็ได้นะครับจะเอาออกไปใช้งานจริงก็ได้นะครับ เล่มนี้ 1,150 บาทนะครับ ราคารวมส่งแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจ แอดไลน์มาได้เลยนะครับหรือว่า ถ้าเกิดเล่มนี้ มาไม่ทันนะครับ มีท่านอื่นซื้อไปก่อนนะครับก็สามารถสั่งทำได้นะครับ ปกติ 1,350 นะครับเล่มนี้ เฉพาะมีดไม่มีฝักนะครับงานด้ามไม้พยุงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปขัดเก็บด้ามอีกทีนะครับเป็น หมุดทองเหลืองขนาด 3.2 มิลนะครับ2จุดรูร้อยเชือก2จุดครับหัวท้าย เล่มนี้สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ใบกว้าง 2.4 นิ้วนะครับ เกือบเกือบ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามยาวอยู่ที่ 5.8 นะครับ เกือบ 6 นิ้วนะครับเล่มนี้ ใบยาวอยู่ที่ 11.2 นะครับ 11.2 น้ำหนัก 7 ขีดนะครับ น้ำหนักกำลังเหมาะแก่การใช้งานจริงนะครับ ไม่หนักมากเกินไปและไม่เบาเกินไปนะครับ มาดูความคมนะครับเทสกับกระดาษ A4 นะครับ ครับผมเปิดคมพร้อมใช้งานไปที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาดูเล่มโบวี่ครับผม ใช้งานได้จริงทุกเล่มนะครับ สนใจแอดไลน์ได้เลยนะครับ แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบากหลังนะครับ ตัวนี้ แนวโบวี่นะฮะอันนี้เป็นอีเน็บนะครับ เล่มยาวน้ำหนักกำลังเหมาะแก่การใช้งานจริงไม่หนักมากเกินไปไม่เบามากเกินไปนะครับทั้งสองเล่ม ขนาดกำลังเหมาะแก่การใช้งานจริงทั้งคู่นะครับ ครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับ ขอบคุณครับ